สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในคลิปนี้จะมาอธิบาย แต่ละประโยคเวลาเราอยู่ที่โรงแรมนะคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายว่าแต่ละประโยคจะใช้ในสถานการณ์แบบไหน แล้วก็ในประโยคนี้จะมีอารมณ์แบบไหนอาจจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีในการพูดประโยคนี้ หรือว่าอารมณ์ดีในประโยคนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็นอยากเช็คอินค่ะ 체크인하고 싶습니다 นะคะ เช็คอินก็คือเช็คอินนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเช่นเดียวกับภาษาไทยนะคะ แต่จะเป็นสำเนียงของภาษาเกาหลีหน่อย เป็นเช็คอินอย่างนี้นะคะ 하고 싶습니다 ก็คืออยากทำค่ะ อันนี้ก็เวลาเราอาจจะถึงโรงแรมเร็วเกินไป หรือว่าเราก็ถึงเวลาถูกเวลาแล้ว แล้วเราก็อยากเช็คอิน เราก็ต้องเข้าห้องใช่ไหมคะ เราก็พูดหน้าเคาน์เตอร์ว่าอยากเช็คอินค่ะ 체크인하고 싶습니다 แล้วฝั่งพนักงานเขาก็จะโอเคค่ะ ขอใบที่จองโรงแรมหน่อยนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการขอเช็คอินนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะเป็นจองเป็นชื่อฉันค่ะ 제 이름으로 예약했습니다 นะคะ 제ก็คือฉัน 이름ก็คือชื่อนะคะ 으로ก็คือด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ไวยากรณ์ 으로ก็สามารถกดตรงมุมบนขวามือได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการอธิบายถึงไวยากรณ์ 으로นั่นเองค่ะ 예약했습니다 เยยักก็คือจองนะคะ แบบจองที่หรือว่าจองที่นอนจองนู่นนี่นั่น เราจะใช้คำว่าเยยักนะคะ อันนี้ก็เวลาเขาพนักงานเขาถามว่าจองด้วยชื่อใครคะ ขอชื่อคนจองหน่อยค่ะ เราก็จะบอกเขาว่า제 이름으로 예약했습니다 จองเป็นชื่อฉันค่ะ ชื่อตืดๆอย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่าอยากจองค่ะ 예약하고 싶어요 อันนี้ก็เวลาเราเข้าโรงแรมแล้วเราก็ยังไม่ได้จองแล้วเราก็อยากจอง เราอยากจองหน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็อาจจะขอจองได้นะคะ ก็จะเป็น 예약하고 싶어요 อย่างนี้นะคะ 예약ก็คือเป็นการจอง อาจจะเป็นจองห้องจองที่ เราก็จะใช้คำว่า 예약 นะคะ 예약하다 하고 싶어요 ก็คืออยากนะคะ อยากทำอย่างนั้นนั่นเองค่ะ ฝั่งพนักงานเขาก็อาจจะถามว่าขอเป็นห้องแบบ จะเอาเป็นห้องแบบไหนเหรอคะ เราก็จะตอบได้ค่ะว่าขอเป็นห้องสำหรับ2คนค่ะ 2인실 부탁합니다 อาจจะเป็นห้องที่นอนได้2คนแต่เตียงเดียว หรือว่าจะเป็นนอนได้2คนแต่อาจจะเตียงแยกกัน2เตียงนะคะ ก็จะเป็น 2인실 부탁합니다 นะคะ 2인실 ก็คือห้องสำหรับ2คน 부탁합니다 ก็คือขอเป็นแบบเป็นการขอเขาว่าแบบขอเป็นแบบนี้ได้ไหมนะคะ มันจะมีความหมายแตกต่างกับ 주세요 นะคะ 주세요 ก็คือแบบขอหน่อยอย่างนี้นะคะ แต่ 부탁합니다 ก็คือขออย่างมีความสุภาพนะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำถามว่า 하룻밤에 얼마예요? คืนละเท่าไหร่คะ อันนี้สำคัญมากค่ะ เราจะไปจองห้องแต่ราคามันแพงเราก็อาจจะจองไม่ได้นะคะ เราก็มีงบเหมือนกัน ถ้าเกินงบก็ไม่สามารถจองได้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องถามเขาว่า 하룻밤에 얼마예요? คืนละเท่าไหร่คะ นั่นเองค่ะ คืนละก็คือ 하룻밤에 하루 ก็คือ1วัน 밤 ก็คือคืนนะคะ 얼마예요 ก็คือเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่ในเงินนะคะ 하룻밤에 얼마예요? อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็พนักงานอาจจะถามเรานะคะว่า ต้องการห้องแบบไหนคะ 어떤 방을 원하세요? 어떤 ก็คือแบบไหน 방 ก็คือห้องนะคะ 을 ก็คือตัวชี้กรรม 원하세요 ก็คือต้องการนะคะ ต้องการแบบไหนเหรอคะ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการถามนะคะว่าต้องการแบบไหน จะได้หาให้ว่าห้องแบบนั้นตอนนี้เต็มหรือเปล่า หรือว่ามีที่ให้จองหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการถามเฉยๆค่ะว่าเราต้องการแบบไหนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นจะอยู่กี่วันคะ 며칠 계실 거예요? 며칠 ก็คือกี่วันนะคะ 계실 거예요 ก็คือจะอยู่ แล้วก็ถามนะคะ จะอยู่กี่วันคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ อยู่มีคำว่า 있다 แต่เราทำไมถึงใช้คำว่า 계시다 เหตุผลก็คือ 계시다 จะมีความสุภาพมากกว่า 있다 นะคะ สุภาพมากๆเลยค่ะคำว่า 계시다 เนี่ยจะใช้เวลาเราคุยกับผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นการพนักงานพูดถึงลูกค้านะคะ เพราะว่าลูกค้าให้ตังค์เขา เขาก็อาจจะถามอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ตอบว่า 5 วันค่ะ 5일이요 อย่างนี้นะคะ 오 ก็คือ 5 นะคะ 일 ก็คือวันค่ะ 이요 ก็คือเป็น ขอเป็นอย่างนี้นะคะ 5 วันค่ะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือประโยคว่า ขอเป็นห้องเงียบๆค่ะ 조용한 방으로 주세요 อันนี้ก็ ส่วนตัวเราไม่ชอบห้องที่แบบดังๆ แล้วก็อาจจะขอพนักงานทางโรงแรมว่าเราอยากได้ห้องที่เงียบๆอะตรงที่แบบไม่ค่อยมีคนอะเพราะว่าเราไม่ชอบอะไรเสียงดังอะค่ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะขอเขาได้ว่า 조용한 방으로 주세요 โชยง โชยงฮัน แปลว่า เงียบๆนะคะ มาจากคำว่าโชยงฮาดานะคะ พังก็คือห้องนะคะ อืโรก็คือ ด้วย ขอเป็นอย่างนั้น อย่างนี้นะคะ 주세요 ก็คือขอนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะเป็น รวมอาหารเช้าไหมคะ 조식 포함이에요 โชชิกก็คืออาหารเช้านะคะ เป็นการพูดแบบทางการมากกว่าอาชิมนะคะ 포함 포함ก็คือรวมด้วยไหม include ไหมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ ใช้เวลาเขาพูดถึงราคาคือละเท่าไหร่แล้ว แล้วเราก็อยากรู้ว่าในราคานั้นน่ะรวมข้าวเช้าหรือเปล่า ถ้าไม่รวมเราต้องจ่ายเพิ่มหรือไม่ อย่างนี้นะคะ เราก็จะถามได้ค่ะว่า 조식 포함이에요 รวมอาหารเช้าไหมคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราถามว่ารวมอาหารเช้าด้วยไหมในราคานั้นน่ะ เขาก็จะว่ารวมหรือไม่รวม อ๋อ เหรอ แต่ยังไงเราก็จะกินน่ะ เราก็อาจจะถามเขาว่า ทานข้าวเช้าได้เมื่อไหร่คะ ก็คือหมายถึงว่าทานข้าวเช้าได้ในเวลาเมื่อไหร่นะคะ 아침 식사는 언제 할 수 있어요? 아침 식사ก็คืออาหารเช้านะคะ 는ก็คือตัวชี้ประธาน 언제ก็คือเมื่อไหร่ 할 수 있어요 ก็คือสามารถทำอย่างนั้นได้เมื่อไหร่นะคะ ก็จะเป็น 아침 식사는 언제 할 수 있어요 นะคะ หรือว่าเราจะต้องถามอีกค่ะว่ารู้ว่าทานเมื่อไหร่แล้ว เราต้องรู้ว่าทานที่ไหน เราจะไปมั่วแล้วเราก็หาไม่เจอเราก็ไม่ได้ทาน นะคะ ก็จะเป็น 아침 식사는 어디서 해요? 아침 식사ก็คือ อาหารเช้านะคะ 는ก็คือตัวชี้ประธาน 어디에서 해요 ก็คือทำที่ไหน ทานที่ไหน อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น 아침 식사는 어디서 해요 นะคะ หลังจากที่เราถามว่า ทานข้าวเช้าได้เมื่อไหร่ เขาก็พนักงานฝั่งโรงแรมเขาก็อาจจะ ตอบกลับมาว่า สามารถทานได้ตั้งแต่6โมงเช้าค่ะ 아침 6시부터 가능합니다 นะคะ 아침ก็คือเช้า 6시ก็คือ6โมงนะคะ รวมกันได้เป็น6โมงเช้านั่นเองค่ะ 부터ก็คือตั้งแต่ 가능합니다ก็คือสามารถทำอย่างนั้นได้ อย่างนี้นะคะ 아침 6시부터 가능합니다 สามารถทำได้ตั้งแต่6โมงเช้าค่ะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะเป็น 모닝콜 부탁해요 อันนี้ก็เป็นการขอเขาอะค่ะ แบบอยากให้เขาทำอย่างนี้ให้กับฉัน ก็คือโทรปลุกให้หน่อย 모닝콜 ก็คือโทรปลุกนะคะ morning มาจากคำว่าภาษาอังกฤษ morning นะคะ call ก็คือ call นั่นเองค่ะ 부탁해요 ก็คือขอหน่อยค่ะ ทำอย่างนั้นให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่าทำความสะอาดห้องให้หน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นการขอแม่บ้านนะคะว่า ในเวลานั้นน่ะเราจะไม่อยู่ในห้อง เราจะออกไปข้างนอก ก็อยากให้ท่านแม่บ้านทำความสะอาดให้เราในเวลานั้น เราก็อาจจะขอเขาได้ค่ะว่า 제 방 청소해주세요 อย่างนี้นะคะ 제ก็คือฉัน 방ก็คือห้องนะคะ ห้องของฉัน 청소해주세요 청소해มาจากคำว่า 청소하다แปลว่าทำความสะอาดนะคะ 해주세요 ก็คือทำให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ถึงไวยากรณ์ออจูดาก็สามารถกดบนลิงก์มุมบนขวามือนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่า เปลี่ยนเป็นห้องอื่นหน่อยค่ะ 다른 방으로 바꿔주세요 다른ก็คืออื่นนะคะ 방ก็คือห้องนั่นเองค่ะ 으로ก็คือขอเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นนะคะ 바꿔주세요 ก็คือเปลี่ยนให้หน่อยอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการขอเขาอะค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าห้องมันดังเกินไป หรือว่าห้องมันรกเกินไป หรือว่าห้องมันไม่พอใจเราค่ะ เราก็จะขอเขาได้ค่ะว่า 다른 방으로 바꿔주세요 แต่เวลาพูดคำนี้เราก็ต้องมีเหตุผลในการเปลี่ยนด้วยนะคะ มันก็ไม่ควรพูดเวลาเราไม่มีเหตุผลนะคะ อย่างเช่น ไม่ชอบสีของเตียงแล้วเราก็ขอเปลี่ยน เขาก็อาจจะไม่เปลี่ยนให้เรานะคะ มันจะต้องมีเหตุผลที่น่าเปลี่ยนหน่อยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือขอผ้าเช็ดตัวอีกหน่อยค่ะ 수건 더 주세요 수건ก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ 더ก็คืออีก 주세요ก็คือขอหน่อยนะคะ ก็เวลาเราอยู่ห้องนานๆนะคะ แล้วผ้าเช็ดตัวมันก็หมดไปแล้ว เราก็อาจจะขอเขาอีกว่า 수건 더 주세요 อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการขอเฉยๆค่ะว่า ผ้าเช็ดตัวที่ห้องเราหมดแล้วอะเติมให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นสระว่ายน้ำอยู่ชั้นไหนคะ 수영장은 몇 층이에요? 수영장ก็คือสระว่ายน้ำนะคะ 은ก็คือตัวชี้ประธาน 몇 층ก็คือชั้นอะไร อยู่ชั้นไหน 몇ก็คือไหนนะคะ 층ก็คือชั้นนั่นเองค่ะ 이에요ก็คืออยู่หรือเป็นหรือคือนะคะ 수영장은 몇 층이에요? แล้วก็อยากว่ายน้ำค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าสระว่ายน้ำมันอยู่ชั้นไหน แล้วก็อาจจะถามพนักงานได้ค่ะว่า 수영장은 몇 층이에요? อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือ เวลาไหนที่สามารถใช้ฟิตเนสได้คะ 피트니스 이용 시간은 어떻게 돼요? 피트니스 ก็คือฟิตเนสนะคะ 이용 시간 ก็คือเวลาที่ใช้ 어떻게 돼요 ก็คือเป็นยังไง เวลาใช้ เวลาที่สามารถใช้ฟิตเนสเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็คือเป็นการถามว่า เวลาที่ใช้ฟิตเนสได้คือเมื่อไหร่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสในโรงแรม แล้วก็ถามเขาได้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นซักให้หน่อยค่ะ 세탁 부탁합니다. 세탁 ก็คือซักนะคะ ซักผ้า 부탁합니다 ก็คือขออย่างสุภาพนะคะ ก็จะเป็น 세탁 부탁합니다 ซักผ้าให้หน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราอยู่ สมมุติว่าเราจองโรงแรมไว้ 3 วัน แล้วอันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เราต้องออกโรงแรมละ แล้วเราก็อยากเช็คเอาท์ตอนนี้ เราก็อาจจะบอกทางโรงแรมว่า ขอเช็คเอาท์หน่อยค่ะ 체크아웃 하겠습니다. 체크아웃 ก็คือเช็คเอาท์นะคะ 하겠습니다 ก็คือจะทำนะคะ จะเช็คเอาท์นะคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ เขาบอกโอเคค่ะ แล้วเขาก็จะให้เซ็นนู่นนี่นั่น อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นก่อนเช็คเอาท์ เราก็อยากรู้ว่าต้องเช็คเอาท์ตอนกี่โมง เราก็จะถามได้ค่ะว่าต้องเช็คเอาท์ตอนกี่โมงคะ 체크아웃은 몇 시예요? 체크아웃 ก็คือเช็คเอาท์นะคะ 은 ก็คือตัวชี้ประธาน 몇 시예요 ก็คือกี่โมงนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะก็จะเป็นเรียกแท็กซี่ให้หน่อยค่ะ 택시를 불러주세요. 택시 ก็คือแท็กซี่นะคะ 를 ก็คือตัวชี้กรรม 불러주세요 ก็คือเรียกให้หน่อยนะคะ 불러 มาจากคำว่า 부르다 부르다 แปลว่าเรียกนะคะ อันนี้ก็เป็นการขอกับโรงแรมได้เลยค่ะว่าเรียกแท็กซี่ให้หน่อยนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะเป็นนั่งรถบัสไปสนามบินได้ที่ไหนคะ 공항 가는 버스 어디서 타요? 공항 ก็คือสนามบินนะคะ 가는 ก็คือไป 버스 ก็คือรถเมล์นะคะ 어디서 타요 ก็คือนั่งได้ที่ไหนนะคะ อันนี้ก็หลังจากที่เราเช็คเอาท์เสร็จเราทำนู่นนี่นั่นเสร็จ ทางโรงแรมก็อาจจะรู้ว่า รถบัสที่สามารถไปสนามบินได้เนี่ยจะต้องขึ้นตรงไหน เราก็ไม่รู้เราก็ถามเขาได้ค่ะว่า 공항 가는 버스 어디서 타요? นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็เปิดกริ่งแล้วฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวีและใน IG ไทยโคเรียนทีวีนะคะ ขอบคุณค่ะคราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ